ลื่นกันให้ถูกท่าด้วยนะ <laughs> โอ้ยใจเต้นตุบๆเลยไม่ได้มานาน ลื่นให้ถูกท่าด้วยนะใครจะลื่นอ่ะ
ตั้งท่าดีๆ
<laughs> ตั้งท่าดีๆนะ ตั้งท่าดีๆนะ คนที่สุดยอด สุดยอดหญิง ยอดหญิงชิงแชมป์โลก เลย อ้าวหาที่พักเหนื่อยกันตามอัธยาศัย หาที่พักเหนื่อยกันตามอัธยาศัย โอ้คนนี้สุดยอด ขาแกร่งขาแกร่ง ขาแกร่งแห่งยุค พี่จอยพี่จอย
ครับขอบคุณครับ
จอดนั่นเลยทาง ทางเข้าสุสานนั่นจอดแมนซ้ายขวาเลยหรือเล่มเดียว
ที่จอดถ่ายรูปไม่ใช่อะไรนะเหนื่อย <laughs> มาแล้วเต๋าเหยียบเมฆนี่ของแท้เฮ้ยของแท้
ของแท้
เต๋าเหยียบเมฆ
ของแท้
พี่น้อยพี่น้อย พี่น้อยพี่น้อยนี่ของ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวโอ้ย ไม่เป็นไรมีวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอไว้แล้วถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้ว
แสดง
อ่า
มันเลื่อนจริงๆนั่นแหละ
อ่าถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วถ้าล้ม เฮ้ย ว่าไงน้องรักน้องรักไม่เจอกันเลยน้องรักเออน้องรัก
ไปเลยไปเลยยาวเลยยาว
ไปขึ้นไปเลย
ยาวไปยาวไป
พี่สาวบอกมีหก
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย ได้ได้ข่าวเมื่อวานพาสาวผมยาวไปเหรอ ฮะ พาสาวผมยาวที่ไหนไป
มนตรีไก่และควาย
ที่ไหนไว้ได้หมดเลยยัดไปเลย
กระทรวงเกษตร
ตรงไหนยัดไปเลยเดียวกันเลย
อ้าว
ตรงนี้มีอะไรกบหรืออะไร
กบกบ กบเขาจับไปแล้ว
อ้าวไหนปองก็จะวิ่งตามมา
ยังไงมาข้างหลังเนี่ย
นี่ตีกบ
เฮ้ยตีกบเหรอ นี่ตีให้แล้ว
ทำให้พี่ชายคุณ
ตีกบเหรอ
ฉายาเขาพด
น่าจะมาอีกสองนะ
พดแผ่หลาพดหน้าถ้ำพดหน้าถ้
มาอีกสอง
มาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงโอ้ขาแรงมาแล้ว
ถ้ำไม่รู้จักเหรอ
มามามาวิ่งมาเลย
สองคนอ๋อพี่พศเนี่ย
เฮ้ยสามคน
ไอ้ที่
สี่คน
สี่
ที่ไปข้างหน้าไงที่ไป
เขาไปเขาไปขึ้นแพนด้า
ฮะ
เขาไปเขาจะไปขึ้นแพนด้าก็ก็บอลบอกเขาว่าไปแพนด้า
ห้า
ดีเขาโทรมาต่อ
ห้าคน
เออ
บอกแพนด้าเหรอ
สองห้า
ไม่ทีแรกเรา
ปองบอกว่าบอลบอกแพนด้า
ทีแรกเราคุยกันว่าแพนด้าไง
แล้วที่ตัดสินใจโทร
พี่เบียร์ครับ
ครับ
พี่เบียร์ให้ความดีเหรอผมบอก
โอ้กรน่ารักมาก
เรานี่ไงจำผิดพี่ต้น ไม่แพนด้าเป็นหนู
เออตูดหนู
หนู
ถ้าแพนด้าตูด
เออผมว่าแพนด้ามันหนู
มาแล้ว
ต่อให้ดิ
เออต่อให้ ไปวิ่งไปวิ่งบวกมาแล้วบวกระยะมาเรียบร้อย
เราก็ว่าปกติปองจะรอปากทางทุกปี
ไปบวกระยะมาแล้วเหรอ
ครับไปบวกเพิ่มมา
โอ้ยแสดงว่า
มาวันแรกก็โดนอยู่แล้ว
น้องมันน้องมันไล่เหรอน้องวิ่งไล่เหรอน้องวิ่งไล่เหรอ
ระยะเด็ก
เพิ่มหน่อย
ไป
โอ้ยไปบวกมาเรียบร้อยแก๊งนี้ ไปบวกมาคนละโล
แรงจัดแรงจัด
ฮะไปบวกมาเหรอปอง
อ้าวพี่เขาเขียนแพนด้าแพนด้านี่
เออทีแรกว่าแพนด้าไง แล้วพอปองไปก็เลยเปลี่ยนใจ
เกือบจะขึ้น
ดีไม่ไปเขียนดี
ดีไม่ขึ้นไปก่อน
ไปบวกมาอีกโลนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เยี่ยม
ครับ